สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวลูกไก่มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือ เส้นละ27เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วเรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปให้ได้9เซนติเมตรค่ะ9เซนติเมตรเราพับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอาเส้นที่3มาคล้องเส้นที่2ลงไปค่ะ 4ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มา ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่1ไปค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นนะคะจากด้านบนให้เราพับกลับลงมา หลังจากนั้นก็บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วก็สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้ายนะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา นี่นะคะสองเส้นคู่แบบนี้จับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มจากเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะ เอาขวามือนี้หลบค่ะ ก็ชี้มาทางขวาค่ะ สองเส้นคู่แบบนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นที่เราทำอยู่ให้จับตั้งเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวา เป็นสองเส้นคู่นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบเข้ามาข้างใน ต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่เราทำอยู่ให้ชี้มาทางขวามือเป็นครั้งที่3ค่ะ พอครั้งที่3เนี่ยค่ะ เราปล่อยออกมาแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้ เราทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุด เอา3เส้นนี้ออกมา หลบมาก่อนนะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนค่ะ ให้เราพับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ เส้นที่อยู่ด้านบนสุด จับตั้งฐานริบบิ้นให้เส้นชี้ขึ้นไปด้านบน เอา2เส้นนี้หลบมาค่ะ ก็พับเส้นริบบิ้นกลับลงมา แล้วบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ ต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ 2เส้นนี้นะคะ เอาเส้นที่อยู่ด้านบนสุด จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นะคะ พับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมา เส้นที่อยู่ด้านบนสุด หรือว่าเส้นสุดท้าย จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ดึงเลยนะคะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาคลายออกที่หลังให้สวยงามค่ะ นี่ค่ะ กลีบดอกนะคะ ก็จะได้สวยเสมอกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ข้างล่าง สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่จากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ